หมายถึงลายเซ็นเดิมได้หรือว่าเซ็นไม่ได้
มันพอมันเติมแล้วมันดูเยอะไป ได้ไหม
โอ้ยเซ็นโทรศัพท์เลยเหรอ
โอ้สวยมากเลยค่ะ
มุก happy birthday นะสามสิบใช่ปะ เมื่อกี้กระทืบเท้าใส่เลยอ่ะ
ยังไม่สามเชื่อพี่ว่าสามสิบแล้วก็ไม่เปลี่ยนหรอก ใจเรายี่ยี่ห้า
เดี๋ยวพวกเราก็เตรียมตัวนั่งกินข้าวนะ เข้าใจเรามันเด็ก
อ่าน้องมุกมองกล้องนี้หน่อยนะยิ้มยิ้มหน่อย
อะไรมันก็เด็ก
พนักงานมายัง ขอบมาแล้วค่ะ โอเค ขอขอบ ให้พนักงานแป๊บหนึ่งมา
นอยอ่ะ
เอาฝามา
อะไรอะไร
ฮะเปล่ามันติดมือ
อันนี้พนักงานพร้อมแล้ว
น้องมุกขอปากกา
ขอถ่ายรูปพนักงาน
เอาขอพนักงาน
ขอปากกาหน่อยลูก
เอาปากกาให้เขา มุกปัดผม ไปได้พี่รัฐ
ได้มาแล้วค่ะลายเซ็น
ใช้กล้องไหนคะ โอนโอนอยู่ไหนอ่ะ
ขอภาพน้องมุกถือโทรศัพท์พวก FC ได้ไหมให้ FC เขาถือ
เชิญนั่ง.